สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องประกันสังคมอีกเช่นเคยนะครับมีหลายๆท่านวิตกเป็นกังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นม.33 นะครับที่วิตกกังวลว่า จะได้น้อยลง นะครับ แต่การปรับสูตรใหม่ครั้งนี้ นะครับก็มีการเอาเข้าครม.ไปแล้วนะครับมีการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่รอการปรับแก้กฎหมายเท่านั้นเองวันนี้ผมจะนำเรียนเสนอพี่ป้านาอาแบบนี้นะครับก่อนไปรับชมรับฟังในส่วนของมาตรา 33 39 นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็ด้านล่างตรงนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์นะครับโดยเฉพาะยาสีฟันสมายออนนะครับโอ้โห ใครเหงือกบวมเหงือกอักเสบอยู่นะครับใช้ไปแล้ว ผมใช้ไปแล้วผมหายครับนะหายจนเท่าป่านนี้ ไม่เคยเป็นอีกเลยอ่ะเรามาพูดคุยกัน ในส่วนประกันสังคมของมาตรา 33 นะครับก็มีพี่น้อง FC ผม แห่แหนกันถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะมันใช่เหรอ มันใช่เหรอที่ว่าจะไม่ลดน้อยถอยลงนะครับตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะครับ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะครับก็คือ มีการ เก็บเงิน บำนาญชราภาพเนี่ย นะครับตั้งแต่มี เริ่มส่งเงินสมทบเนี่ย ปีพ.ศ. 2400 ปีพ.ศ. 2541 42 นะครับมีการเก็บสะสมเงินบำนาญชราภาพมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับใครที่ได้เงินเดือนเมื่อก่อน 3,000 5,000 นะครับก็เป็นกังวลนะครับมาตรา 33 ว่า ถ้าเอาสูตรใหม่มาคำนวณแล้วเอามารวมกันทั้งหมด นะครับจะไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนี้ใช้ 5 ปีสุดท้ายในการคำนวณประกันสังคมถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว 5 ปีสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าคุณจะ ออกหัวหรือออกก้อยเนี่ย หมายความว่าคุณทำมาโนมนานแล้วจนกระทั่งแต่เต้าเกิน 15,000 บาทขึ้นไปเนี่ยเงินเดือนนะครับ คุณก็จะส่งประกันสังคมอยู่ที่750ถูกต้องไหมบวกนายจ้างอีก750นะครับ บวกรัฐช่วยสนับสนุนอีกนะครับและอีกอย่างนะครับ จะมีนายจ้างกับเรานะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าใครออกมาต่อม.39 เนี่ย เขาก็จะคิด5ปีสุดท้ายพอ5ปีสุดท้ายอย่าลืมว่าม.39 ฐานเงินเดือนอยู่แค่ 4,800 บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือจึงมีการเรียกร้องให้มีการปรับสูตรเนี่ยครับ นะทีนี้ผมมาแยกให้ก่อน คนที่ส่งมาตรา 33 นะครับเช่นอย่างผมเนี่ยส่งมาตรา 33 ใช่ไหมครับ พอถึงวันมา การคำนวณสูตรแล้วมันลดลง มันก็ต้องลดอยู่แล้วครับเพราะคุณไปเอาฐานเงินเดือน 5,000 บาทกับ 3,000 บาท นะครับ 3,000 4,000 5,000 สมัยนั้น 5,000 เอามารวมกันทั้งหมดแล้วคิด ตัวค่าเฉลี่ยออกมานะครับตามฐานเฉลี่ยของเงินเดือนมันก็ได้น้อยสิครับ แต่ถึงได้น้อย สมมตินะถึงได้น้อย นะครับ ท่านก็มีการประกาศอยู่แล้วนะครับนะ จากรัฐมนตรีนะครับกระทรวงแรงงานนะครับหรือจากบอร์ดประกันสังคมเอง นะครับก็มีการประกาศอยู่แล้วนะครับว่า ถ้าได้น้อยกว่าเดิมก็จะให้เท่าเดิมไง ก็เท่ากับคุณไม่มีผลกระทบ โอเคไหมสำหรับคนที่ส่งม.33 นะครับที่เข้ามาว่าให้ผมหรือมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่น นะครับบางคนว่าผมพูดไม่รู้เรื่อง ผมพยายามพูดช้าที่สุดแล้วนะครับ นะคุณก็ไปดูดิครับเขาประกาศกันยังไงนะครับเพียงแต่ตอนนี้รอแค่กฎหมายนะครับจะ แล้วก็ทำประชาพิจารณ์เร่งทำสูงสุดนี้ก็คือ จะอยู่ใน การปรับฐานเงินเดือนหรือเปล่าก็คือในวันที่1มกราคมปี2569อันเนี้ย นะครับเต็มที่ก็จะอยู่ที่1มกราคมนะครับ หากมีการปรับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีผลพันระยะไป5ปี นะครับก็คือจะมีการลองปรับไปนะครับสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับ ทีนี้ พอคุณรู้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับคุณก็ต้องสบายใจ คุณสบายใจไว้ก่อนนะครับ เพราะมันไม่มีใครหรอกที่ปรับแล้วมันลดน้อยถอยลงแล้วเขาก็จะจ่ายน้อยถอยลงถ้างั้นเขาก็จะไปเรียกร้องกันที่สำนักงานประกันสังคมกันเต็มไปหมดสิครับ นะก็เหมือนครั้งที่ยังไม่ปรับสูตรก็มีการออกไปเรียกร้องนะครับเป็นกระบอกเสียงผมก็เป็นกระบอกเสียงตั้งแต่วันที่มีการถูกเตะตกไปนะครับตั้งแต่เดือน กุมภาจนมามีนานะครับ นะจึงผ่าน นะครับ ผมก็เกาะติดสถานการณ์มา จนเท่าปัจจุบันนี้นะครับ และอีกอย่างนะครับ การปรับสูตรครั้งนี้มันเป็นผลดีกับคนที่ส่งมาตรา 39 พี่น้องครับ คุณไม่เห็นใจมาตรา 39 บ้างเหรอครับ เขาส่งเงินมาตรา 33 แบบคุณเนี่ยมาทั้งชีวิต นะครับ แล้วก็ใช้สูตรเดียวกันก็คือ5เดือนสุด5ปีสุดท้ายน่ะหรือ60 เดือนน่ะ นำมาคำนวณโดยฐานเงินเดือนของมาตรา 39 อยู่ที่ 4,800 แม่เจ้าโว้ย ในเมื่อ 4,800 แล้วทำไงฮะ มันก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่960 บาทไหม ถ้าส่ง5ปีอ่ะได้960 บาทไหมฐานเงินเดือน 4,800 นะผมถามหน่อยคุณลองไปคำนวณดูนะ บางคนส่งไปแค่2ปี3ปีเขาก็ไปดึงไอ้เจ้าตัวม.33 มาใส่ในช่วง2ปี3ปีที่เหลือนะครับให้มันครบ5ปีสุดท้ายก็ได้ประมาณ 1,200 1,300 1,600 1,500 คุณไม่สงสารมาตรา39หรอครับ เขาก็บอกอยู่ของคุณมันไม่ลดมาตรา33นะครับผมก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดต่อไปเนี้ย นะครับ มันเป็นกฎหมายนะครับมันเป็นกฎหมาย มันไม่ใช่พูดปากลอยๆนะครับ มันเป็นกฎหมาย นะมันไม่เหมือนเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทมันไม่ใช่กฎหมายนะครับ <laughs> มันเป็น แรงกระเพื่อกแรงกระเพื่อกนะเผลอๆเฟส 4อาจจะไม่มีนะก็ทำใจไว้ก่อนนะ20 21ถึงเท่าไหร่59นะทำใจไว้นะครับ กลับมา <laughs> ถึงไหนแล้วทีนี้นะครับ ถ้าเกิดปรับสูตรใหม่เขาก็จะนำทั้งหมดมารวมกัน ก็จะ เฉลี่ย ทั้งหมด นะครับ จำนวนเดือนนะครับเอาไปคูณจำนวนทั้งหมดที่คุณส่งมามันได้เท่าไหร่ นะครับคุณก็ เอาไปหารนะวันนี้ผมไม่ได้หยิบสูตรมาให้ดู นะครับ แล้วก็มันจะได้ค่าเฉลี่ยออกมาว่า ตกเดือนละเท่าไหร่คุณก็นำค่าเฉลี่ยนั้นไปคูณนะครับ 20% นะครับหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ <laughs> ขออภัยนะถ้าพูดผิด เดี๋ยวคุณลองไปดูในคลิปเก่าๆของผมก็แล้วกันนะครับมันจะมีสูตรอยู่ผมทำไว้ให้หลายคลิปเลยมีการเขียนสูตรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเราข้ามไปตรงที่ว่า จาก 1,600 นะครับจริงๆ 20% มันถูกแล้วนะครับ20แล้วถ้าใครส่งครบ15ปีนะปีต่อไปก็คือคิดปีละ 1.5 คุณส่งเกินไป10ปีคุณก็เอา10คูณ 1.5 นะได้เท่าไหร่ก็เอาไปบวกกับ 20% นะครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ไปบวกกับ 20% แล้วมันก็จะออกเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วคุณก็จะได้ว่าเดือนละเท่าไหร่ต่อเดือนเงินบำนาญชราภาพนะอันนี้คร่าวๆให้ก่อน ทีนี้ กรณีที่รับ 1,500 1,600 ถ้าเกิดมีการปรับสูตรใหม่ถ้าคนได้อยู่ 1,500 1,600 แสดงว่าฐานเงินเดือนค่อนข้างที่จะดีนะครับก็คือ ผมตีให้เลยไม่ต่ำกว่า 4,000 หรือ 3,800 4,000 4,500 5,000 แน่นอน นะครับแล้วถามว่าจะเริ่มตอนไหนก็คือ ประกาศวันไหนนะครับก็คือปรับไปข้างหน้าวันนั้นเริ่มปรับเลย จากสมมติได้อยู่ 1,000 บาทสมมติได้ 1,000 บาทแล้วคุณได้เพิ่มมา 2,000 เป็น 3,000 ใช่ไหมวันที่ประกาศออกมาคุณก็จะได้รับ 3,000 ในเดือนนั้นไปเลย นะครับแต่ไม่มีย้อนหลังให้นะ จะไปข้างหน้าโอเคนะ นะครับในส่วนของคนที่ถามผมเข้ามานะอันนี้รู้แล้วเนาะ33ได้39จะเป็นยังไงในการปรับอะ ส่วนคนที่บอกว่าปีพ.ศ. 2541 42เนี่ยได้เงินเดือนคุณหนุ่มได้เงินเดือนอยู่ที่ 5,000 6,000 7,000เนี่ย คุณจะต้องมีอัตราเงินเฟ้อครับอัตราเงินเฟ้อนะคุณจะต้องเอานำคำนวณเงินเฟ้อนี้เข้ามาผนวกด้วยนะครับสมมติ 5,000 เงินเฟ้อ มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ไปดูนะครับฐานปัจจุบันเท่าไหร่และฐานก่อนเท่าไหร่นะปรับขึ้นให้มาเป็น 8,500 ขึ้นมาเป็น 9,000 นะครับ นะ ปรับแค่ไม่กี่ประมาณปี 2 ปี 3 ปีนะครับมันก็ถึงแตะ 11,000 12,000 แล้วนะครับ นะปรับไปปรับมาแล้วฐานเงินเดือนปัจจุบันอยู่ที่ 15,000 บาทเผลอๆแตะฐานเงินเดือน standard 15,000 บาทก็อาจจะขึ้นมาเรื่อยๆแต่ ได้เยอะแน่นอนครับ นะแต่สำหรับคนที่ส่ง มีเงินเดือน 15,000 บาทนะมาตลอดนะครับจนมาคำนวณ 5 ปีสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิด สูตรใหม่ปรับแล้วได้เยอะกว่าเดิมเขาก็ให้คุณเยอะกว่าเดิมแต่ถ้ามันลดน้อยถอยลงฟังชัดๆเขาก็จะให้เท่าเดิมที่คุณเคยรับคุณเคยรับ 5,000 6,000 คุณก็จะรับเท่านั้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการเป็นการยืนยันจากประกันสังคมบอร์ดประกันสังคมเป็นผู้ยืนยัน นะครับ ในส่วนของการต่อการเกษียณอายุนะค่อยไปไว้กันคลิปหน้าก็แล้วกันที่มีข่าวมาท่านมาให้สัมภาษณ์นะครับจากรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานว่าจะมีการต่อไปถึง 60 65นะอันนั้นยังนะครับยังไม่เกิดขึ้นเขาบอกว่าจะปรับใช้ในปีใหม่นี้ปีใหม่นี้ยังนะครับยังไม่มีวี่แววอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับอย่าลืมสั่งผลิตภัณฑ์ผมข้างล่างนะครับช่วยสนับสนุนกันนะครับมียาสีฟันสมายออนนะครับ นะ เป็นปวดเหงือกปวดฟันสามารถ แปรงหายนะครับผมเจอมาแล้วนะครับนะ ผสมว่านหางจระเข้ด้วย นะครับลองเอาไปแปลงดูถ้าไม่ดีผมไม่มาแนะนำครับผมไม่ได้ว่าอยากจะขายของอะไรขนาดนั้นมันดีพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องปวดเหงือกจนปวดหัวปวดโอ้ปวดไปหมดกินอะไรไม่ได้นะ คุณซื้อไปแปลงนะครับผมใช้เวลาอยู่ประมาณ1อาทิตย์ไม่ถึง1อาทิตย์อะครับ ประมาณ 3-4 วันหายละหายจนเท่าป่านนี้หลายปีแล้วครับ นะ โอเค อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องของผมไว้ก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาคำนวณสูตรให้นะครับตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ถ้าประกันสังคมมีข่าวผมจะรีบคาบมาแจ้งทันทีสวัสดีครับ